ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่น วาย เพียงเธอนั้นใส่ใจกัน เบาๆพอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดาย ปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอกับฉันยังต้องเดินทางไกล
เฮ้ยรีบไปรีบไป
คงไม่สายไป ให้เวลา ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายรู้เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ Yeah yeah
ผู้หญิงเลย
บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ